สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน2รถสวยนะครับผม ก็พิกัดร้านเราอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ผมพาลูกค้าทุกท่านมา ดูรถขุด 2 คันนะครับผมก็คือสเปคเดียวกันเลยนะครับผมและเป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะครับ ตอนนี้เรามี จัดมาให้ลูกค้าดูกัน 2 คันเลยนะครับผมท่านใดที่มองหารุ่นนี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ และเรามี PROMOTION ดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมบอกได้เลยว่า 2 คันนี้ส่วนลดรวมกัน 120,000เลยนะครับ ส่วนลดรวมกัน 120,000 บาทนะครับ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดก็ ติดตามรับชมได้เลยนะครับผมและโทรติดต่อจับจองได้เลยนะครับ ที่เซลล์ฝ่ายขายของเรานะครับ 0616960160 นะครับ แต่เดี๋ยวเราพามาชมรถขุดกันนะครับว่า 2 คันนี้ สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาก่อนเลือกก่อนนะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับ โอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ก็มาดูได้เลยนะครับผม เริ่มที่คันแรกเลยนะครับ คันนี้ก็คือ KOBELCO นะครับผม SK60-C นั่นเองนะครับผมตัวนี้บูมอาร์มยาว สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆนะครับผมแล้วก็หรือลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานไว้สำหรับคีบไม้นะครับผมก็สามารถตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับผม เพียงแค่ลูกค้าเปลี่ยนบุงกี่เป็นตัวคีบไม้ก็สามารถคีบไม้ได้เลยนั่นเองนะครับผมบูมอาร์มสวยเดิมนะครับ ไม่ฉีกขาดใด ๆนะครับผม ก็บุงกีสภาพสวยอยู่นะครับผมมีฟัน 5 ซี่นะครับผมก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 60 เซนได้นะครับ ตัวรถนะครับ ตัวรถคันนี้มาในรูปแบบตู้เก๋งนะครับผมก็เป็นตู้เก๋งสีดำตัดด้วยสีเขียวของตัวบอดี้รถนั่นเองนะครับ เป็นไซส์ที่ กลางๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เหมาะกำลังดีเลยนะครับผมกับการใช้งานในที่กว้างๆหลายๆไร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับการรับจ้างนะครับผมหรือใช้งานส่วนตัวก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้นะครับผมตัวนี้ก็ บึกบึนนะครับ ดูแข็งแรงนะครับผมลูกค้า ได้รถคันนี้ไปก็ถือว่าตอบโจทย์ให้ได้เลยนะครับ เรื่องความแข็งแรงทนทานคันนี้ก็ดีเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวคอเขาหนามากนะครับผม บอดี้ทางด้านล่างนะครับ ก็เป็นทรงเหลี่ยมนะครับ ผมตัดสีดำทางด้านล่างนะครับผมส่วนหม้อแบตเตอรี่เราจะเปิดดูทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือหม้อเก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ก็การดูแลไม่ยุ่งยากนะครับผมห้องเก็บ ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม ตัว body รถก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีคำว่า SK 60-C นะครับถังน้ำมันดีเซลจะอยู่ทางด้านนี้นะครับลูกค้าสามารถเปิดเติมตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนถังน้ำมันไฮดรอลิกก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมลูกค้าสามารถเปิดน็อตแล้วก็เติมตรงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนเกียร์วัดก็อยู่ทางด้านข้างนี่เองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกียร์วัดนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็เป็นฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับลูกค้าสามารถเปิดดูและ service ทางด้านหลังได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของเขานะครับผมเป็นเครื่องยนต์4สูบนั่นเองนะครับผมปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนั่นเองนะครับ ก็สภาพสวยเดิมเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังก็มีคำว่าโกเบนะครับผมก็ซึ่งเป็นรถขุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็การใช้งานไม่ยุ่งยากเลยนะครับ control เป็น control น้ำมันแล้วด้วยเดี๋ยวผมพามาดู ช่วงล่างกันบ้างนะครับช่วงล่างมาพร้อมกับ track เหล็กนะครับผม track เหล็กก็ ยังตึงอยู่นะครับผมก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ใบก็สวยนะครับผมใบสวยนะครับผม อันนี้ก็คือช่วงล่างของเขานะครับเดินซ้ายเดินขวาคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับผม ถัดมาเรามาดูที่ใบมีดนะครับใบมีดก็สภาพสวยเดิมนะครับผมก็ไม่มีการฉีกขาดใดๆนั่นเองนะครับผมสำหรับใบมีดลูกค้าสามารถใช้งานดันดินปรับพื้นที่นะครับผมเพิ่มเติมมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของรถขุดที่มีใบมีดด้านหน้านั่นเองนะครับผม ถัดมาเรามาดู ตู้เก๋งกันบ้างนะครับ ตู้เก๋งของเขาก็คือ สภาพสวยอยู่นะครับผมก็เดิมๆนะครับอันนี้เป็นกระจกเดิมๆของเขามาเลย นั่นเองนะครับผม ก็มีกระจกมาครบทุกบานนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับผมแล้วก็ภายในก็เป็น control สั้นนะครับผม จะเห็นได้ว่า control สั้นซ้ายขวานะครับอยู่ซ้ายขวามือของคนขับคันเร่งจะอยู่ทางด้านนี้นะครับด้านซ้าย ส่วนกุญแจก็จะอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวเดินทั้งสองข้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอนะครับว่าคันนี้ทำงานไป กี่ชั่วโมงแล้วบ้าง เบาะนั่งสภาพสวยนะครับผมเบาะนั่ง มีพนักพิงนะครับผมมีที่วางแขนนะครับลูกค้าใช้งานนานๆก็สามารถวางพักแขนได้เลยนะครับผมซึ่ง เป็นรถขุดที่ ออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียว คันเร่ง ตัวบังคับผ่านดันก็จะอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองนะครับผมอยู่ตัวนี้ กุญแจก็อยู่ทางด้านนี้นะฮะ คันนี้ใช้งานมา 6,039 ชั่วโมงนะครับผม 6,039 ชั่วโมงนะครับผม ก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลย อันนี้ก็เป็นภายในตู้เก๋งนั่นเอง ก็อันนี้คือสภาพโดยรวมของรถขุด SK60-C คันนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ เป็นยอดนิยมเลยนะครับผมแล้วก็ เรื่องราคาเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับผมส่วนเดี๋ยวเรามา เทสให้ลูกค้าดูแบบ แป๊บหนึ่งนะครับว่าการใช้งานการขับเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ลูกค้าได้รับชม ก็อันนี้เป็นการรีวิวขับแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูวิดีโอเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อฝ่ายขายเราได้นะครับหรืออยากดูรูปภาพตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อฝ่ายขายเราได้นะครับ 0616960160 นะครับเดี๋ยวเรามาชมอีกคันหนึ่งนะครับว่า สภาพรุ่นเดียวกันเลยนะครับผมมาดูเลยนะครับว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมสภาพโดยรวมของคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดีไซน์สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับผม มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ส่วนเดี๋ยวมาดูภายในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้เป็นภายในสำหรับ คันอีกคันหนึ่งนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูชั่วโมงการทำงานนะครับ ว่าคันนี้ทำงานไป กี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ นี่นะฮะ13481 13481นะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าจอของเขา กระจกก็เดิมๆของเขาเลยนะครับ ก็มีมาครบหมด ภายในสวยเดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพโดยรวมภายในนะครับ เดี๋ยวให้ดูทาง ด้านข้างก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ สีก็เหมือนกันเลยนะครับ สีดำตัดสีเขียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคันนี้มาดูด้านหลังสักนิดนึงนะครับ ว่าด้านหลังของเขาเป็นยังไงบ้าง ฝากระโปรงสวยนะครับผมสวยเดิมเลย อันนี้ก็เป็นภาพด้านหลังนั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์ สเปคเดียวกันเลยครับ เครื่องยนต์ 4 สูบปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะเทสให้ลูกค้าได้รับชม นะครับผมว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็อันนี้เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถขุด KOBELCO SK60-C นะครับ sizing ขนาด 6 ตันนะครับมีเก๋งบูมตรงแท็กเหล็กบุงกีใบมีดนะครับผมคันนี้นะครับผม เราจัดส่วนลด PROMOTION ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมกับส่วนลด 60,000 บาทนะครับส่วนลด 60,000 บาท จากราคาปกติ 559,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับลูกค้าจ่ายเพียง 499,000 บาท 499,000 บาท พร้อมบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พร้อมบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับรีบติดต่อจับจองเข้ามาได้เลยนะครับที่เซลล์ฝ่ายขายนะครับผมบอกได้เลยว่า จองก่อนได้เลือกก่อนนะครับผมโอนก่อนก็มีสิทธิ์เลือกก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ดูคลิปนี้แล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เซลล์ฝ่ายขายนะครับ 0616960160 0616960160 นะครับผมสำหรับ วันนี้ผมพามารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
Tell me what you feel inside. 'Cause when I look at you in them ocean blue, I can see it in your eyes. Won't you be, I want you be my baby.